ถึงสำนักราชวังพรรคการเมือง แก้ไขอาถรรพ์โบสถ์นะคะ วัดแจ้งสิริสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี ตรงแยกพระนั่งเกล้านะคะ ก็ถ้าแก้ตรงนี้แล้วจะลดความอาถรรพ์ของเมืองได้ คือเปิดตรงที่ถูกล้อมนะคะ หน้าโบสถ์เนี่ยเขาเอาหลังคามาล้อมไว้นะคะ ตรงเนี้ยคือให้เปิดออกไม่ได้ให้ล้อมรั้วมีอยู่แล้วไม่ต้องรื้อรั้วนะคะ หรือแค่หลังคาที่ขวางอยู่ออกนะคะ ให้โล่งเพื่อพระพรหมกับพระนารายณ์ที่อยู่หน้าบันโบสถ์จะทำงานง่ายนะคะ ทีนี้ตรงหน้าบันโบสถ์เนี่ยมีการสะกดวิญญาณนะคะ แล้วก็ตรงหลังคาที่ล้อมไว้ก็มีการสะกดนะคะ เหมือนล้อมพระพุทธศาสนา แล้ววัดแจ้งก็คือความแจ้งก็ถูกล้อม วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็ถูกล้อม เราต้องเปิดออกคลายออกนะคะ ต้องเปิดหลังคาตัวนี้ออก แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ เคยทำคลิปให้แก้ไขนานแล้ว แต่ไม่รู้ใครเอายักษ์มาตั้งสองตัวนะคะ หน้าโบสถ์ ยักษ์ก็กินมนุษย์ แต่เขาบอกว่ายักษ์กับจับเชื้อโรคกินก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะ